Excuse me.
Hi, what can I do for you?
Check In, please.
Give me your passport, please.
Here you are.
Here you are.
Thank you. Let's go. สวัสดีครับท่านผู้โดยสาร ยินดีต้อนรับสู่สายการบินสายใยแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ RUTS 2021 เพื่อความบันเทิงของท่าน โปรดให้ความสนใจชม สาธิตการใช้อุปกรณ์จากพนักงานแสนสวยของเรา Ladies and gentlemen, welcome to on board สายใยแอร์ไลน์ Flight RUTS 2021. Your safety is our priority. Please watch this safety demonstration from our beautiful, lovely, pretty, Kiwi, <clears throat> our flight attendants carefully.
กัปตันคะ
น้องน้องน้องเรียบร้อย10 ขวดครับ เนี่ยนั่นแหละโอเคเออนี่ครับผม
มีขนมครกกับห่อหมกด้วยกัปตันจะรับอะไรเพิ่มดีไหมคะ
เอากล้วยทอด ครับผม
ค่ะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
20 บาทมาแก
นี่คือเข็มขัดรัดที่นั่ง วิธีการรัดเข็มขัด ให้สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกันกับสายรัดให้แน่น โดยดึงที่สายรัดเข็มขัด This is your seat belt. To fasten, insert the metal clip into the buckle. Pull the strap to tighten the belt.
วิธีการปลดเข็มขัด ให้ยกหัวด้านบนขึ้น และแยกปลายด้านทั้งสองออกจากกัน To release the belt, flip the metal flap. หากเกิดความเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศ หน้ากากออกซิเจนบนแผงเหนือศีรษะของท่าน จะตกลงมาโดยอัตโนมัติ ดึงหน้ากากลงมา รัดไว้ที่บริเวณจมูกและปาก แล้วหายใจตามปกติ The oxygen mask will be dropped automatically from the ceiling compartment. Pull the mask towards you and cover the mask over your nose and your mouth. สวมหน้ากากให้ตัวท่านเองก่อน แล้วจึงสวมให้กับผู้อยู่ในความดูแลของท่าน Place your own mask first before assisting under your care. ทางออกฉุกเฉินของเที่ยวบินนี้ มีสองประตูไม่มีหน้าต่าง ท่านสามารถเลือกออกทางที่ใกล้ที่สุดได้ In case of evacuation, we have two emergency exits. Two are in the front and there's no wing or window. And we'd like to remind you that you can choose the nearest one. คู่มือเกี่ยวกับความปลอดภัยบนเครื่องบิน อยู่ในกระเป๋าที่นั่งด้านหน้าของท่าน โปรดอ่านทำความเข้าใจก่อนเครื่องออก Flight instruction located in the seat pocket in front of you. Please read it carefully before we take off.